สวัสดีด้วยครับผมนะจ๊ะมุกกิไฟครับผม โอ้โหนะฮะ นะฮะ setup เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับอันนี้คือลองเสียงให้ดูเลยครับว่าเสียงเปล่าๆของเจ้า Saga หกร้อยตัวนี้นะครับนะเสียงดีมากนะครับนะอันนี้คือขนาดเสียงเปล่าๆนะครับนะก็อย่างที่บอกไปนะครับ setup เรียบร้อยเลยนะครับ Innovation พวกอ่า bridge ต่างๆอะไรพวกนี้นะครับนะทำให้มันสายเนี่ยมันดูนะฮะโอ้โหเรียกว่าเรียกว่าเรียกว่าต่ำกว่าเดิมเยอะเลยนะครับนี่ครับคือมันจะเล่นแบบเนี่ยครับพอพอแตะนิดเดียวเนี่ยครับ คือมันจะเล่นง่ายนะครับบางทีเนี่ยเราจับคอร์ด F กัน น้องๆหนูๆเวลาบางทีจับคอร์ด F กันเนี่ยแล้วมันแบบว่ามันเจ็บมือมากอันนี้จับแบบสบาย เนี่ยเนี่ยเนี่ยคือไม่เนี่ยเห็นไหมคือไม่ต้องใช้แรงเยอะนะครับพอจับนิดเดียว ครับคือจับนิดเดียวได้เลย โอ้โห แล้วเสียงบอกเลยก้องกังวานมาก โอ้โหนะครับอ่ะโอเคนะครับผมนะ setup แบบว่า ให้ฟังเสียงกันเลยนะครับคือเล่นง่ายมากนะครับในสายบงสายบนนี่คือจับแบบ ครับคือเล่นง่ายเลยครับอ่ะโอเคจัดไปใครอยากได้นะครับ Saga นะครับตัวนี้เป็นมือหนึ่งเลยนะครับมือหนึ่งนะครับนะอีกมือนึงอ่ะขาดเอ้ยยังอยู่ <laughs> เซลเล่นอีกแล้วนะครับนะก็มือหนึ่งแต่ต้อง setup ให้ด้วยนะครับ setup พวก bridge ต่างๆนะครับนะผมได้ทำการฝนเรียบร้อยแล้วนะครับคือคุณไปถึงเนี่ยคุณตั้งสาย แล้วก็เล่นได้เลยนี่ผมตั้งเป็น E flat นะครับนะครับตั้งเป็น E ก็ได้คือแล้วแต่นะครับนะอันนี้นี่คือตั้งแบบว่าให้มันง่ายๆแล้วก็ test test แบบไวๆ อ่าโอเคนะครับผมนะใครอยากได้จัดไปนะครับสำหรับ Saga ชื่อเต็มๆเขา Saga SF หกร้อย GCE นะครับตัวนี้เลยนะครับใหม่ล่าสุดเลยนะครับของทางร้าน Jumbo Guitar Fire นะครับเป็นเขาเรียกว่าเหมือนเขาเรียกว่า dealer นะครับเป็น dealer ก็คือตัวแทนจำหน่ายนั่นเองนะครับอ่ะโอเคนะครับผมนะฮะเป็นสินค้ามือหนึ่งมี กระเป๋านี่ กระเป๋าของ Saga ให้ด้วยนะครับนะไปพร้อมกล่องเลยนี่กล่องเขา นี่กล่องเขานี่นะครับมีกระเป๋ามีกล่องนะครับแล้วก็มีตัวเขาเลย นะครับแน่นอนมีภาคไฟฟ้าด้วยนะครับตัวนี้นะครับไม่ธรรมดานะครับนะตัวถ้าตัวไม่ไม่ไม่มีไฟฟ้าก็จะถูกกว่านี้หน่อยนะครับก็สามสี่พันแล้วแต่นะครับแต่ว่า ซื้อทั้งทีผมบอกได้เลยซื้อทั้งทีซื้อแบบที่มีไฟฟ้าดีกว่า คืออะไรวันนี้ถ้าคุณอ่าอยากเล่นเป็นโป่งธรรมดาคือมันก็สามารถเล่นได้เลยโป่งธรรมดา ไม่ต้องเสียไฟฟ้าแต่วันไหนถ้าคุณอยากขึ้นเวทีล่ะถูกปะคุณก็จะต้องเอาไมค์มาจ่อถูกปะหรือว่าไปซื้ออ่าเขาเรียกว่าปิกอัพของกีตาร์โป่งอะไรเงี้ยเพิ่มอีกถูกปะแต่ในทางกลับกันนี่วันนี้เรามี preamp ให้คุณแล้วเห็นไหมคุณแค่เสียบสายแจ็คไปนี่เสียบสายแจ็คแค่นี้เองใส่ถ่านแล้วเสียบสายแจ็คถ่านแล้วก็มีให้อีกด้วยนะครับถ่านเรามีมาให้ด้วยของคู่ตัวเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม อ่าใส่ถ่านปุ๊บเสียบปุ๊บเล่นได้เลย แค่นั้นเองครับแหมตรงนี้มีปรับนี่โอ้โหเรียกว่ากว้างๆกันเลยทีเดียวเชียวนะครับมีปุ่ม tuner ให้ด้วยนะกันนะครับโอ้โหคือเรียกว่าไม่ธรรมดานะโอเค เห็นไหมครับคือเล่นได้ไง เห็นปะโอ้โหกิ้งๆเลยจัดไปครับผมนะสำหรับ Saga จัดไปครับ